สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ป้าจะพามาทำ มาทำหมู ส้มหรือว่า เขาเรียกหมูอะไรแหนมหมูทำแหนมหมูนะคะ ซื้อหมูมาค่ะนี่ทำที่เยอรมันเนาะหิวอยากกิน ซื้อมาหมูสี่ร้อยกรัมค่ะหมูสี่ร้อยกรัม ทีนี้เราก็นี่ค่ะหมูสี่ร้อยกรัมก็เกือบครึ่งกิโลนะนี่ นี่ก็เกือบครึ่งกิโลนะ หมูนะ เขาจะแพ็คมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มีข้าวนี่ค่ะข้าวสวยนะ ข้าวสวยใส่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะข้าวสวย เราก็นวด นวดนะคะข้าวสวยเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือนี่ค่ะเกลือ เราก็ใส่ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็มค่ะใส่แค่นี้พอ ใส่ก็ใส่ผงนัวค่ะ ผงชูรสแค่นี้นะคะ เราก็ใส่พริกไทยด้วยนิดนึงนี่พริกไทยนะพริกไทยป่น เสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้กระเทียมกระเทียมเราไม่มี ครกค่ะเราก็เลยแบบ นั่นกับ กับถุงบดเอาตำเอาค่ะ ตำกับถุงเนี่ย นี่ค่ะ กระเทียมค่ะขาดไม่ได้ ต้องใส่กระเทียมด้วยนะคะ ถึงจะเป็นหมูแหนมหมูได้ เราก็นวดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ นวดนวดให้นานที่สุด นวดให้นานที่สุดอุ้ยมันร่วง นี่กระเทียมมันร่วง อันนี้นั่งทำอยู่ข้างนอก นวดให้มันเข้ากันนวด นวดก็ประมาณ คือให้มัน เข้ากัน เขาเรียกว่านวดให้มัน นวดให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเลยอะ นวดประมาณสิบนาทีหรือห้าสิบนาทีแล้วแต่ นวดแต่เราก็เตรียมถุงไว้แล้วนะนี่ถุง ต่อไปเราก็ได้เอาย่างไง นี่ค่ะนวด นวดให้มันเข้ากันที่สุด เหมือนให้เป็นเนื้อเดียวให้แบบ เหมือน ไม่ต้องให้เห็นข้าวเลยอะข้าว ที่จริงเขาใส่ข้าวเหนียวกันนะคนอีสานเนาะ เราใส่ข้าวสวย เราหุงใหม่ๆ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ก็ย่างกินได้เลยนะไปย่างกินอย่างเงี้ย ทำแหนมหมูค่ะ แหนม เดี๋ยวเรานวดก่อนสักครู่หนึ่งแล้วเราจะมามัด ใส่ถุงนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ ต่อไปเราใส่ถุงนะคะเรานวดเข้าที่แล้วเราก็ใส่ถุงค่ะ มันเพื่อจะมัด นี่ค่ะนี่ค่ะ ไม่มีพริกสดไม่มีพริกสด ค่ะเรามัด เรามัดไว้อย่างนี้ค่ะ เราก็ใส่นี่ไว้ มัดไว้นะ ใส่ มัดให้แน่นๆเลยค่ะ แบบนี้ มันเป็นการถนอมอาหารด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่แบบนี้นี่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอายางรัดก็ได้ค่ะ ยางเรามีแค่แต่เราก็ใส่นี้ ใส่ในนี้ ใส่ในถ้วยไว้หรือใส่ใน กล่องก็ได้ กินดูแล้วอร่อย กินสดๆก็ไม่ได้นะแล้วแต่เนาะ แต่ชิมดูแล้วเมื่อกี้อร่อยนะ เราได้ทั้งหมด หกอันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำแหนมแบบง่ายๆค่ะ ค่ะ เราหมุนหมุนแบบนี้ หมุนแบบนี้ ก็ ปิดเลย แล้วก็แพ็คไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสุดท้ายแป๊บหนึ่ง ป้าเสียงไม่ค่อยดีเพราะว่าเป็นหวัด นี่ค่ะต้องเป็นแบบ นี่ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ